กะสบายดีตอนสายๆจ้า เกี่ยวข้าว เกี่ยวผายได้พี่น้อง เกี่ยวผายนะพี่น้อง มันมียายรวยมานะคะ ยายรวยมาแทนสาวหลอยนะคะ เกี่ยวผายพี่น้องก็เลยใส่เห็ดเป็นมัดเป็นมัดนั่นนี่นะคะ
เกี่ยวข้าวย่างน้ำเฮ็ดจัง
ย่างน้ำ
ยังสิแห้ง
ต้องมัดขึ้นแล้วนี่ ลุยน้ำค่ะ ลุยน้ำ
เก่งก็บ่ตกน้ำค่ะ
ได้ลุยน้ำเกี่ยวค่ะ วันนี้วันรวยวันหวยออกเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย สิเว้าดีๆ เว้าม่วนๆ น้อยเอ้ย สิขึ้นหรือสิเกี่ยวต่อน้อย
กันสิเกี่ยวกันสิเกี่ยวน้ำเฮ้ย
เออ
สิเกี่ยวอยู่บ่เฮ้ย 11 โมงเลยนะเฮ้ย
โอ้ย อันเวลา เรื่องของเวลา
เออ เออ เกี่ยวเฮ้ย เกี่ยวกันกันนะกันเลยเฮ้ย
<laughs>
จนหมู่อยากขึ้นแล้วมันยังมาก้มอยู่ ถ้าเป็นสะลึกสะลือยืนถือโทรศัพท์หวานอยู่บ่
ด่าไผเฮ้ย มึงเว้าให้ไผ เว้าให้พ่อเสี่ยวบ่ มึงเว้าให้พ่อเสี่ยวติมาสวยแล้วก็ยังอยู่เชิดสายอยู่บ่ฮะ วันนี้นางมานะคะ
นี่แพ่เปรมให้ตัวเองเกี่ยวแล้วเพิ่นได้ยืนจับโทรศัพท์ทางหน้ายังแยะยังแยะอยู่
วันนี้บ่าวอาจมา นางตรุยมานะคะ สาววานแล้วก็สาวยังอีกสู ลืมเลย
สาวละมอน
ระมอนแล้วก็ วันนี้วันรวยวันหวยออกสิเว้าม่วนๆ อ่ะน้อยเกี่ยวให้ไว้แน่น้อย อย่าซึ้งอย่าเว้ารู้ได้น้อย มาซอยกันน้อย
เจ้าแม่ สาวแน่มาแก้บ้าเจ้าแม่นะบ่ฮัดแต่ว่าม่วนเฮ้ยด่ากะถือซ้ำบัดนี้นะ มันบ่แก้เจ้าแม่นะว่าม่วนทำได้กะอย่ามันไปทางอื่นเฮ้ย
ต้มยาดีมดลูกบ่ขึ้นไป หืม
ต้มบ่ได้ตีกับเปลือกบ่ได้เลือกข้าวสารตอนนี้นะ
มีมาก็กิน
โอ้ บ่ต้มพอดีแล้วนอนน้ำตาย้อยอยู่ มันบ่ได้กินน้ำต้มมันน้ำตาย้อยโดดได้
คนหลายเหย
จังเฮ็ดได้จังเลี้ยงเห็นเนาะ
ป่ายังลงโต้งอยู่บ่จัก พยายามอยู่มื้อเช้านี่
บ่ทันขึ้นได้ เฮ้ย เอาอีกซองให้
เออ
มาน้ำ
ขึ้นก่อนโลดเจ้าภาพ ผู้มาใจเกี่ยว
เกรงใจ
เกรงใจเด้
แต่เขาเฮ็ดหยังเด้สู่กินเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย จับปลาแดกมาให้นะ มันจังมีแฮงเฮ้ย
แม่เราก็มาหอดก่อน
อิหยัง ตลาดลงมาฮอดพี้ ตลาดนั่นได้ เงินเลขเขาบ่ทันมาส่งอยู่เฮ้ย มื้ออื่นผู้ใดเขาจังสิมาส่ง
กินไว้โลด ไผอยากซำใดก็ซำมาอิ่มไผมันเด้อ เอาโลด ถ้าจ่ายเงินเลขจังเอาจ่าย
เฮ้ย ถามเขาว่าเซ็นได้บ่ เงินเลขเขามาจ่ายจังสิให้ เงินเลขเขามาจ่ายจังสิให้ เงินเลขเขามาส่งจังสิให้ เซ็นได้บ่
คันบ่ถืกกับเจ้าเซิงข่อยเดี๋ยวนี้
<laughs>
ตอนนั้นแหละบ่ ดอกตี
คันบ่ถืกเลขกับเจ้าเซิงข่อย
เจ๊ เจ้าเราก็สิบอกว่าบ่ถืกเลขก็ได้ถืกเซิง
เนาะ พอดีแล้วข่อยก็สั่งเขากินเบิดคู่คนนะ ข่อยก็อยากเซิง
อันน้อยกินน้อย
โอ้ย เฮาก็ตักจอกเดียวนี่แหละ ตักให้ตะมู
โอ้ย บ่เชื่อก็แม่เสี่ยวนะสู เข้าใจเฮ็ดได้พี่น้อง ไอติมข้าวเม่านะคะ
ข้าวเม่า
สามจอกนี่แหละค่ะ
สบายดีจ้า
แนะนำพี่น้องเจ้านะ มื้อนี้พี่น้องเพิ่นมา แนะนำพี่น้อง
ตัก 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 ตักไอติม
ตักให้เอื้อยมา
ตักให้อิ่มๆ มันจังบ่เปลืองกับข้าว เฮาหำ ตักให้มันอิ่ม
ถามกันว่าพี่น้องน่ะตักให้กินเด้อ
คล้ายกันบ่
แม่นอยู่บ่
คือบ่ได้คล้าย คือเลย
แม่นพี่น้อง
เออ คือ ผู้น้องพะดังจะเคินโพด
ดังจะเคินเนาะ
ใหญ่มามันก็จะเศร้าดอกคือเมินเด้อ
ย้อนเลยเนาะ ทางนี้กำลังเคิน
คือกันคือกัน
มากก็ลงมา
ข้าวจ้องละลายนี่คือกัน
เดี๋ยวสิไป
บ่จักทางลุงไซคืออีพ่อ
ลุงไซคืออีพ่อ โตคือหลาลอย หมอ ยังแวนมึงดู
เจ้าหูอยู่ เจ้าว่าเจ้าคือกันกับพ่อเจ้าอยู่
เจ้าพี่น้องหลายนะทำ พี่น้องเจ้า ตอนนี้ก็ยังขนาด
พี่น้องทั้งพ่อเพิ่นหลาย
คนผู้บอก
ตายจนยังบ่ได้ไง
<laughs>
จนอยากลืมนางนับเบิ่งพี่น้อง
นับหาก็จนบ่อยากคู่เลยเนาะ
มันจนอยากลืม
รวมเบิดเท่าไหร่ก็ 20 22 หรือ 24 22 คน 22 คน
เสียน้ำเนาะ
บ่ได้กินได้เขาก็เลี้ยงง่ายบ่ตัว
เลี้ยงง่ายอะบ่แม่น
เฮ้ย ข้าวเหมาพร้อม
ลูกแม่เดียวของเฮาเอง
ลูกแม่เดียว 22 แม่ 22
แม่ก้อนน่ะสองคนได้
ก็เหลือแต่อ้ายผู้เดียวแล้ว แม่ก้อนก็เหลือไอ้ชินนะใหญ่
ยังอยู่เดี๋ยวนี้
ไอ้ชินนั่นเด้เฮ้ย
บัดอ้ายผู้ใหญ่น่ะยังอยู่เฮ้ย
เอาคนตั้งให้เรา
บ่แม่นละ 70 หรือบ่
จักเราไอ้ชิน เธอบ่เห็นบ่ไอ้ชิน
บ่จักก็
ไอ้ชินทำแล้วก็ลูก
ขึ้นไปหาเฮ็ดกับข้าวก่อนเนาะ ได้อะไรกินรอบเที่ยงนี่นะคะ นะคะ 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 เดี๋ยวด้วยขึ้นไปเก็บหมากถั่วหมากแตงทันลงมาอยู่จ้ะ ทำได้กิน ทำได้กิน ยังไม่เสร็จนะคะ ผักหญ้าคาขิง ยายรวยยังเอาหมากแตงยังบ่
หมากแตงแม่ยายรุ่น
แตงยายรุ่นนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ ได้อะไรกินจ้า สิลาบก้อยซอยป๋า ไอ้ต้มกระดูกปลานะคะ ใส่โออิชิกล่องหลักล้าน อันนั้นไม่บ่แกงบ่เนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี่แกงแล้วนะคะ อันนี้คือต้มไก่นะคะ ไก่เป็ด เออ เป็ด เป็ดเฮาไปจักโต สองตัวกับป๋านะคะ ปลาห้าตัว กินข้าวแล้วจะสิผัดข้าวให้เขา บัดขึ้นมาจะเขากิน สิมาเก็บผักหอมไว้
สุดยอดอร่อย
ฝีมือนะคะ
เสียงหัวดัง จักแม่อีอันนี้ก็ได้
โซ่ได้
ยังน้องซื้อหอยก็ได้ บ่จักมันตะเกาะไป
ทำด้วยมือนะคะ
เก็บมือสลาวสลาวสลาว
แม่ครัวเองไม่ใช่บดบดลงไปยังบ่ได้
เมื่อยดิเฮ็ดกับข้าวนะเมื่อย
ยังบ่ได้พอให้บอกขึ้นมาเดี๋ยวพอดีเมื่อย
เฮ็ดกับข้าวนะเมื่อย
มาเฮ็ดยังบ่ทันได้เอียงขนาดนะ
ตอนมาคนบ่ได้หลาย
คนบ่ได้หลาย หมู่ก็จะมารอบสวย
เหลือต้มเป็ดจ้า ก้อยปลากับต้มเป็ดนะคะ
พริกลงจ้า ไม่เผ็ดจ้า
มา มาจ้ะ
เด้ แปลว่าอันเด้ละบ่าวนะ
ลงมือแล้วค่ะ
เอาไปให้เขาแน่ นี่
ยังก็มาเอาโลด
บัดที่เขาเย็นน่ะบ่ได้เอามาเลยชู มันเหนียว บักตัวนั้นบ่ได้
บ่ได้กินข้าว เขาไปซื้อเจียว
เจียวยังไง สวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อ
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
จ้าได้ค่ะ
อิ่มแล้ว
ได้มาเด้อ
นั่งรถ นั่งใส่กันนั่งรถ
ไปถ้าพูดบอมา มาพี่
กินนี่แหละเจ๊ กินใช้ก็กินมา
แซ่บ
กินใช้ก็มีกล้อง
เขากินแล้วจังกินเท้า ไปพักซะก่อน เออ
ยัง
จังสิพาออกไปใส่
มาเจ๊มา เอาเขานี่ก็ได้
นั่งขันไม่ยากนี่แหละ
เออ นั่งนี่ค่ะไม่ยากนั่นแหละ
สิเบิ่งแม่ย่ากับลูกไผ่ โอ้ย ย่าคือยังหนุ่มอยู่แน่นอน
บ่อยากยิ้ม
ยิ้มบ่เห็นแขว
แขวก็หล่นแล้ว
มื้อแลงจังสิเข้าไปบ้าน
เฮ้ย กลุ่มนี่ กินให้มันอิ่มหนำสำราญได้อีกหน่อย บ่ก็นะ บ่อี อันอิ่มแล้วเฮ้ย อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้นั่น ตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่มานี่ก็นอนก็บ่ได้หลับ บ่ได้ อันนี้
มีเอื้อยเพิ่นมาบอกเพิ่นซื้อมาให้ตื่มอีกแล้ว มึงบ่อยากเอานำกูอีก
เพิ่มอีกบ่เฮ้ย อันใด ไวๆ
896
96 อีกเลย
เอาก็ซื้อป่นเอาไป หกกับ เราซื้อทุกงวดแล้วอะ หากมาเมื่องวดนี้มาบอกกูจักซื้อดอก
อะไรบ่เฮ้ย เลขแล้วนะท่านี่ อิหยังก็
896
คือมันสูงแท้ล่ะ เลขสูงสูง
สูงก็สิย่านหยังมันก็ออกเบิดสูงต่ำ
<laughs> โอ้ย มันละเพิ่มเอาเพิ่มเอาอยู่นี่อีน้อย อุตส่าห์จ่ายเขามื้อเช้านี่ว่า โอ้ย สิบ่เซ็นหลาย
น้อยเอื้อยเพิ่นสิว่าซื้อ บอกก็บ่ซื้อ เพิ่นสิว่าเรื่องเสียใจ
น้อยสิว่าย้อนผีซื้อนำ เพิ่นว่าบ่ถูกอีกแล้ว ปัจจุบัน
เอาจ่ายเขาเรียนเขาบ่ได้พาออกมา
อันนี้งวดชนงวดแล้ว งวดที่แล้วพุ้นนะก็มาจ่ายงวดนี้
นั่นเด้บอกตัวนี้
ตีตัวเลข ตีตัวเลข
ห้าม เออ กระปุกบ่ได้มีหยังดอกเนาะ
จำโลด
บ่เห็น บ่เห็นพี่น้อง โอ้ย สิบังไว้ก่อน บ่เห็นจ้า บ่เห็น อ่ะ ขวด ขวดลง เฮ้ย ขวดลง ขวดลง ขวดลง
ของเพิ่น
บ่เห็นดอก
บังเด่นเนาะ แก้มเจ็บเบิดทางไกลอยู่แถวนั้นนะ
อีเฒ่านั่นเด้ มันพอเงินแล้วบ่อีเฒ่านั่น
แซ่บเนาะ เจ้าบ่ก่อย แม่ก่อย
บ่กินอันนี้นี่ อิ่มอันนี้นี่
อยากอยู่หั่นแหล้ว ท่านอยากได้เงินนำทั้งย่าน
ตั้งไว้
ชาวโลกชาวเมืองบ่ฮู้บ่เห็นว่าเฮาได้กินหยังแน่
เฮ็ดกินสิหน่อย กินสิหลาย คือกูนี่มาที่สวยๆ มาแล้วพอดีลูกนี่
กิน
ดวงข้าเนี่ย
มายามใดก็มาคือเก่าอีน้อย ดีกว่าบ่มาได้เฮ้ย เออ แม่น
เอ้า มึงคือบ่เฮ็ดอันใบอันนั้นแน่ มีผู้อยากมาอยู่ เขาผู้อยากมานะครับ บ่ มึงบ่เชิญ
โอ้ย เฮ็ดการ์ดซองบ่ การ์ดเชิญบ่
เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ เฮ็ดเชิญ เชิญแต่ละคนบ่
เชิญเด้อ บ่เฮ็ดงานไปเชิญเกี่ยวข้าวเด้อมื้ออื่น
มาเฮ้ย เขาใส่ผ้าถุงมาเลยจ้ะ
บ่ เฮ้ย ให้เขาอ่านเอาเอง เขียนไว้ในซอง ยื่นให้พ่อ
บ่ต้องเฉลย บอกว่าเกี่ยวข้าว
ใส่ชุดไหมมาบ่ เก้าผมอยู่เงาะ
ไปลงน้องปฏิตุ่ม
เก้าผมอยู่นะ
เชิญน่ะแต่ตี 5 ไปได้
บางคนบ่ฮู้เนาะ แต่งหน้าแต่งชุดผ้าไหมมายังพุ่นงานอยู่
งานอิหยังของมันเฮ้ย บอกมันคือเฮ็ดไปแต่ตี 5 ไปปะ เฮ้ย ไปเอาเลยเฮ้ย
ย้ายไปเอาจ้ะ เอาไป โทษไป
อ้าย ฮ้อนเด้ มาสิสดเย็น
ๆ นี่ได้อยาก
แค่ได้เจ้าสิอยู่ท้อง มีแต่หางท้องสิไปกิน 6 ล้านนะ หางท้องมากิน 6 ล้านนะ
ถึกมากก็สิใส่ปีละ 2 ล้าน โอ้ย โอ้ย 2 ปีล้าน 2 ปีล้าน 2 ปีล้าน
2 ปีล้านก็ 6 ล้าน มึงสิอยู่แต่อันนี้ 12 ปีขนาด
อยู่ฮอด 12 ปีก็พอเฮ้ยเอ้ย
อยู่ฮอด 12 ปีบ่เฮ้ย กูอยาก
เงินเบิดแล้วก็ไปแล้วว่า
อย่าถ้ามันเบิดจะเอาไปติดแอร์ได้ได้ มันสิมาใส่เบิดแต่อยู่พี่ไปนอนฮ้อนอยู่พุ้นนะ
ไปติดแอร์ไว้ถ่ายเลยครับ โอ้โห เลือดแป้งก็มี บริการ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
ต้มเป็ด ต้มเป็ด ตักแป้งแล้ว ตักแป้ง
มาแล้วเราจะแกงนี่มา
ยังเต็มถ้วยอยู่
ยังกูดูอยู่
เอาแต่ถุงนั้นมาไว้ให้เขาเจ้า มื้อแลงนี่ถืกเลข เอาถุงมาไว้ให้เขานำเด้อห่อเมือ
นี่นะกินบ่หมดไก่ห่อพ่อ
เพื่อลูกเพื่อผัว
ไปขึ้นแยกที่บ้าน
เอาถุงมาไว้นี่เด้ออ๋อย ไว้เขาเจ้าห่อเมือ โดย โดยเจ้า เออ จู
มันใส่อยู่เนี่ย สิถือเลข อันนี้ดีแต่ว่า
แรกก็ค่อยใหม่ฉันแล้ว
เย็นห้วยห้วยทางนี้
มาเด้อจ้า โอ้ย อยู่พี้เขาติดแอร์
มาเลยจ้าพี่น้อง
มาไว้เข้ามานี่ เข้ามา
ขี่คอเจ๊เจี๊ยบกินก็ได้นะ
พอดีแล้ว
มาเจ๊
สิสั่งสีหยังเดี๋ยว
พ่อเงินก็มีอะคนเฮา
เบิ่งเอาให้เบิ่งมือพอเลย เบิ่งเจ๊เป็นตัวอย่าง
พ่อเงินก็มีแล้ว
เรียกเป็นท่าก็ได้ตัวทำคลิป
ใส่ได้ก็ได้เนาะ
ยามใดเขาก็เบิ่งบ่เฮ้ย
อันนั้นได้มันก็มีคนเบิ่งอยู่
นอนนอนก็พอแล้วก็ทาย
พักผ่อนสี่มื้อกลับมายังเบิ่งอยู่บ่เฮ้ย
ไปไว้นั่งเว้าเฉยเดี๋ยวว่า
สูตรแซ่บมีแต่กลาง
แน่ขึ้นมาทางนี้แต่บ่มีหม่องนั่งบัดทีนี้
จ้า เต็มแล้วค่ะ
อดเอาจะเป็นเจ้าภาพ
ห้วยคนหลายเถอะใหญ่เต็มทุ่งคุณมาคุณมันนั่งแล้ว
หันมาทางหลังหัวเต็มหมดเลย
ว่าแล้วพญามอย
ตกใจมันว่าจักไปแน่มา
นั่นดิ
ใจมาแล้วมากินข้าวนะ
ถ้าออกก็หึงอยู่ได้ห้าม
เห็นหน้าอีทับเป็ดเดี๋ยว
ก็จะมานั่งเล่นต้องกันอยู่
เราคือบ่เห็นนะเจ๊
รู้ไม่แห้งค่ะ
แต่มันออกเดินมึง
เอากินขนาด
มีแต่น้ำมัน
ทำคือน้ำเขามาบ่ได้บ่
ทำออกแล้วก็ไปเฮ็ดแถวบ่เล่มไป สบาย
จะเป็นแพงเนาะ ซุปเขาจะบอก
ซุปเขาเลย
ยังบ่แก่โอ้นะ ยังบ่
ผู้อยากมาเล่นไปเตียง
ต้มเฮ้ย
กระบ่าวไปเตียง
สมนัวแท้ทู
ต้องห่วงเด้อ
ยิ้มเบิดมื้อได้ลงตอนแรงนี่นะ
คิดท่านที่เก่านะ
เขาเข้าไปจมไปเบิดหมอแล้ว เขาไปเบิดหมอ
เนี่ยก็เอาไปอีกตัวนี้จะแค่ว่าเจ๊
แซ่บกว่าเป็ดอยู่บ่
อะไรแค่ปลา
ว่าเรากินดู
ปลามันคือหมอ บ่คิดว่าบ่เบิดมันหลายเลยก็คือสิบ่อยากสิว่าเนี่ยคิดแต่จะก็
โอ้ยแล้วก็บ่อยากจะเถื่อ
กินบ่อยากเลยบ่
กินไปใส่กล่อง
เอ้ย ไม่เป็นไร พวกมันได้กล้วยไหม
นั่งสองสอง
ป่นเอาแล้วบาดนี้กัน ขายดีโพดป่น
ละเป็นนัก
ก้อยแบบแข็งๆ แห้งแซ่บ
จะได้น้ำจีมันเนาะถอกใช่ปะก็ลายค่ะน้ำจีมันนัว
แค่จริงเขาก็สั่งมาแทนแขนอยู่
พอแล้ว
เจ๊จะอิ่มแล้ว
แล้วอิ่มบ่อิ่มพยายามเขาไปกินแล้วเพิ่งเข้าอ่ะ
ทุบน้ำแค่นี้
เอาเบิร์ดไปแล้วเลย
โอ้เบิ่งตอนมันอังล่าง
แล้วนำแบบหมอยอยู่ตลาด
ต้มหมอไปยังอร่อยให้เขา
จนเบิดติ๊บนึงเลย
หาไปเบิ่งหม้อต้มนั่น
จักอิ่มบ่อิ่มเบิ่งเราเห็นข้าวบ่ติ๊บเนาะ
ลูกน่าระเบ้าเลย
บอกเขาครับจักอาจจะยกนะน้ำยังไหล
มันเจ็บยังครับ
บอกว่าที่จับอ่างกับอาม่า
ลาบปากมันแซ่บแซ่บ
แต่บ่
ไหนมันคือเบิดแล้ว
อยู่ตัวไอ้นั่นเด้ถ้าไปเรื่องจาก
คือค่ะ
ลงไปเสื่อม
ป่าอันนั้นนะ
แม่
ไปให้เขาผู้ป่าทอดป่าหิว
แม่น้องกูไปแล้วตับไข่
ปลากระเดาก็ยังย่างอยู่
ไม่ไหว
นั่น
ไม่ช้างอ่ะเลย
ยักมาอีกที่ไหมครับ
เอาขึ้นจะรถ
ตับเป็ดเคยจะตับไข่
ตัดให้จังได้ไข่
แล้วมันถ่ายค่ารถหนึ่งมันได้ทอดป่านะบอล
ยังแต่ไม่ตับ
เดี๋ยวผ้าคุณทางง้อกระตาอุ้ย
บ่ได้มีไร
โอ้เนาะ
นะทางนอกอันนั้น
เขาว่าเถาบ่จักตับก็มี
นั่นแล้ว
ง่ายแล้วเสาจะได้ตายซื่อ
เดี๋ยวยอดปิดไปปิดมายังบ่จักตับ
มันบ่ทันทุกมันทุกค่ะโอ้โอ้โอ้อย่าต้องเดินมาลาบ่อีก
เจ๊จะใส่โพะ
เออ
เอาใส่เขาแน่
เอามาเอามาห่วง
ต้มเป็ดเขายังไงอยู่ทางนั้น
จับจะบ่เบิดบ่ต้องจะไปเอา
หมอไปเอาไปส่งเขาเมื่อกี้เลยยังบ่ลาย
เอาจับประเด็กเดี๋ยวเขาจะตั้ง
เอามาตักบุญตับเป็ด
เอาเราว่าตักนะแม่
มีแซ่บบ่สำ
เอาตักมันหอดแซ่บแซ่บกินหัว
สุดน้ำกระดูกน้ำปลาร้ามักน้ำสุดยอด
หอดกินใช่ใช่ช้อนกว่า
ใส่จักสามกลางเนาะโอ้นัวลี
สุดอีกกว่านะบอก
ใส่อีกก่อนนะ
บ่วงไปได้ปะ
ตายนี่ไว้พ่อดอกพี่น้อง
สั่งกันได้
น่าหนวดเฮือนบ่เลยเป็นกระเบ้
นี่ไงอีเมยเบิดเดือไปหา
ยังเอาหูอยู่
มันพอแล้ว
มันพอแล้ว
เดี๋ยวมันแล่นออกไปอ้าปาก
แล้วเออมาสดระบบเบิ่ง
บ่เป่าเป่า
ดิ้งไว้พอมันจะออกจับลงไปอ่าเปิดว่า
อายุบ่อาลงถวยเนาะ
พอดีแล้วก็สิ
<laughs>
เอามาแตงอีกแล้ว
เก็บมันกินลงมา
เอา เบิดแล้ว
เอาไปจากกัดรถ
ตับมัน อยากจะกัดก็
นัวดีนะ
เอาอย่างเชียวดีก็ได้นะ
ชวนอีกก่อนนะมึงก่อน ชวนอีกก่อนชวนอีกก่อน
ยามันจะยินจะตกเพื่อน
เดี๋ยวเว้าผู้เดียวอีกบ่เงียบ
ดูบ่สิ เบิดมื้อ
เฮาว่ายิ้มบ่ออกแต่ไปตายฮ้อน
แต่พอดีได้อะอะไรเมาเบียร์เมาอันซ่าคือเมาเบียร์เราค่าต่ำค่าสูงเนาะ
ก้อยป่านี่
โอ้ยเอามามา
ข้างหน้าเขาบอกกินเนี่ยเต็มหัวอยู่
โอ้จังแซ่บ
มาเฮ้ยเอา
แม่นขัวแล้วบ่
เกยตั้งมันดี
เขาบอกกินดิเขากินทุก
โอ้ยว่าอยู่
ตั้งมีถ้วยเกือบบ่ได้ละ
เนาะ
ตั้งอย่าง
มาเพิ่งให้กิน ข้างหน้าบอกไม่พูดกินดิ
นี่แต่ปะเฒ่าแล้วผู้เดียว
จะได้จะเจ็บยากคนเนาะ
ได้เลยเนาะ กินน้ำอิ่มเลยสิกินกับบ่ไหวแล้วบัดนี้
ยังก็บอกให้แน่ แม่ยังแก้วมือเอาไปเกลือแน่
น่าแสงหน่อยลูกกัดไงเนาะ
อันนี้ก็มีจาน
โอ้ย
สด
ได้เน่ามั้ง
ดีแล้วใช่ไหม
จะกอกน้ำบุญไปข้างหน้าก่อน ไม่ใช่เป็นก้อยปลา
จองที่หา สองหนึ่งสอง
แค่สองมัน
สาม
แต่เฮาในที่เรือนเฮาในซ้องเฮากับอำลา
หกสอง
สามอยู่นี่สาม
ใคร
เอาแต่ยวน บอกกัน
สามแต่อีวัน
หายชื่อ
ห้า
บาทเช็คซี
สี่ซื่น
เทียบด้วย
ห้าเบาอาด หกเจ็ดเจี๊ยบ เจ็ดเจ็ดสี่
แต่กับมี
แปดบอมีบ่ได้มา
แล้วก็มาเลยแหละกินข้าวง่ายแล้วก็มา
แปดเนาะรวมของเรา
ยากยังมาตั้งซุ่มหัวซ่องอยู่โอ้บาดนี้
กล่องไปกล่องมา
กล่องไว้กล่องมัน
เฮ้ยคือเจ๊เจี๊ยบก็ได้นั่งอยู่ผมแล้วก็ซูมเอา
เอาเนาะ
เว้าเดียว
ส บาย
นั่งทางหลังนั่งทางหน้าหมู่ไฟมานั่งทางหลังแล้วชูบไปใช้ก้นเขา เจอเขาเบิ่งทางก้น กินข้าวแล้วฮะ
เอามาเลย
โอ้ยำเลยสิหิวหมูกินเบิดผลเลยนะ
หมูร่างสวยฮะ
ขาล่างถั่วน้ำหมูแล้ว
กินข้าวหมออิ่ม
กินข้าวสองสามคำว่ากินหลาย
ข้าวเหมาแซ่บบ่ ข้าวเหมาแซ่บ
อยู่แล้วต้มเป็ดนะ ข้างหลังนั่นเหมือนหมอ
เมื่อวานเนี่ยโลละ 80 พัน เงินบาทละ 100 ข้าวเหมา
บ่แม่นอีสานนี่
อันนี้เรายังว่า 65 พัน อันนั้นพัน 80
อันนี้นะเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีสาน
เงินกีบ 80 พันที่ซื้อเงินกีบบ่ซื้อเพิ่นนะ เงินบาทก็ 100
แต่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราเคยแว่อยู่นะ อันนี้เราเงินลงแล้วก็ลง
อันเขายัง 80 อยู่
แบบนี้บ่ซื้อแล้วก็ว่า
เงินบาทเพิ่นว่ายัง
ที่สองเงินบาทนะ
เงินบาทว่าเนี่ยมันซื้อเงินกีบ 65
เงินบ่เคยขึ้นฮอด 80 แล้วก็สัตว์ 80 บ่
เนาะ สูงๆ มีแต่ 75
บ่ เขาบ่ได้เงินกีบแต่ว่า แบบจะซื้อก็เอาหันเดียวซื้อได้เดียว
แบบบ่ง้อลูกค้าอีก คักเนาะ ไอ้ลุงตาเนาะ โอ้ สดยังกะแซ่บ สดอีกก็
กินข้าวแล้วกิน
เฮาก็ฮู้ว่ามีโออิชิสดจนน้ำโกโก้
เออ กูว่าจะมาจะนัวแท้นัวว่าแท้ สดลงไปเพราะว่าอ้วยยั่วอยู่
เบิ่งกันนะเด้อเอ้ย
นัวเดียวรอได
เอาเว้ย
เจ้าเสียวน้ำหยัง
เอาเว้ย ไม่เซียวคือยิ้มผู้เดียว
ยังหยังนะ
ชาเขียวชาไทย
นมเย็น ใครเลี้ยง
เจ้าเลย เฮาไป เฮาสิเอามาให้ซื่อ แต่ว่าพวกเฮาบ่แม่นคนใจ
เอาไผขี่คอเบาอาด
นั่นแหละไผเลี้ยง
เอากระเจ้า
มันเป็นคนจัดการให้ เป็นผู้จัดการเด้ แต่ว่าคนจ่ายเป็นคือเจ้า
เป็นผู้จัดการชีวิต จะแม่นมันน่าตายนะพวกนี้
เนาะ ว่าแล้วเจ้าทึกเลข เจ้าการเริ่มดีมื้อนี้ว่ากับ
โอ้ย ไผบ่ได้เผา เฮ้ย บ่ได้เผา โอ้ย อย่า อีน้อย อยากกินหยังก็สั่งมา เออ บ่มีแม่นความโหย เออ เว้า กูก็เว้าบ่เป็นอีน้อย โดย โดย
มีความสุขเลย
เคยเลือกให้เขาเลยบาง
เออ ซองมึงเอาไปไว้นะ เฮ้ย ยังไม่ใส่กระเป๋ากูลาย แม่นหยังแค่น้ำบัดนี้ ตายบ่บัดนี้ ทุบบ่ ทุบบ่
มันมาฆ่าอุลุเนาะ ยิ่งกว่าเขาเนาะ
มันเกินบ่ได้ลงเด้อ ท่านจะตายว่าเขาแค่น้ำ
ไปได้เขาเลย
เพียงจ้ามานี่มาลาพาจากกันเด้อจ้า กันขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณหลายผู้สุขคนเจ้าค่ะ โดยสวัสดีจ้า สี่ซอง